การให้ทานแบบโสดาบันเนี่ยโสดาบันจะให้อย่างไร การให้ทานนั้นเป็นลักษณะคือการมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนเห็นไหมอยู่คลองเรือนได้เป็นโสดาบันได้เห็นไหมโยม ดังนั้นไม่ใช่โสดาบันจะต้องออกมาบวชอย่าง อาตมาอย่างพระทั่วๆไปนะไม่จำเป็น นะ เรามีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามอย่าง พระสูตรนี้ตรัสเรื่องคุณธรรมสี่ประการของความเป็นโสดาบันที่อยู่ในเพศฆราวาส โยมแค่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่เอาอย่างอื่นละ พระรัตนตรัยอย่างเดียว แล้วมีทานการให้ในลักษณะใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน ตัวนี้ทำให้โยมได้เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบัน มีประโยชน์อะไรโสดาบัน พระองค์บอกเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทุกขติวินิบาตนรก การเกิดของเราต่อไปทุกครั้งจะไม่มีการเกิดในอบายเด็ดขาด นะประกันให้ และการเกิดของโสดาบันนั้นเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราว เจ็ดคราวเป็นอย่างสูง ไม่มีภพที่แปดของโสดาบัน ในเจ็ดคราวนั้นจะไปเกิดเป็นอะไรบ้าง ผู้เจ้าบอกเทเวจะมนุษเสจะ เทวดาบ้างมนุษย์บ้าง ไม่มีต่ำกว่านี้ นะนี่คือประโยชน์โสดาบันที่โยมต้องตั้งเป้าให้ได้ในชีวิต นะ ไม่ได้ยากเกินไปนี่ทำสี่ประการเองธรรมะสี่ประการ เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าเชื่อในการตรัสรู้และคำสอนพระองค์ เชื่อในพระธรรมคือคำพระองค์เท่านั้นที่ไม่มีข้อผิด เชื่อในพระสงฆ์คือผู้ที่เป็นทายาทของธรรมะของตถาคต นะพระสงฆ์ไม่ได้วัดกันที่บาตรจีวรเครื่องแบบนะโยมนะ วัดกันที่ข้อประพฤติปฏิบัติ <coughs> ผู้เจ้าเรียกว่าศีลสิกขา จิตตสิกขาปัญญาสิกขาเหมือนกับที่ผู้เจ้าบัญญัตินั่นเรียกว่าความเป็นภิกขุสงฆ์นะภิกขุในธรรมวินัยนี้ นะ นั้น การเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของผู้เจ้ามันจะพ่วงมาด้วยคำสอนที่ถูกต้อง คำสอนที่ถูกต้องของผู้เจ้าเนี่ยพระองค์บอกเลยพระองค์เป็นผู้ที่สอนไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลกคำพูดของผู้เจ้าไม่มีข้อผิด และไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมใดๆในโลกคัดง้างและติเตียนได้ถูกเป๊ะเลยเพราะพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ซึ่งสาวกทำไม่ได้ นะ พระองค์บอกพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว นะอืม อย่างในพระสูตรนี้ นะ